ค่ะเราเปิดงานเมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลก
เป็นบรรยากาศ แก่งคอยย้อน สุดยอดฮะนี่คือบรรยากาศของการเปิดงานนะฮะ
ครั้งที่สอง ค่ะ
โอ้เราดูสัญญาณเสียงของการ
นี่ต้องบอกทุกท่านนะคะเรียนท่านประธานและท่านผู้ชมทุกท่านเลยว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการแสดงชิ้นนั้นนะคะจริงๆแล้ว
และ ต้อง
ทุกท่านจะได้เห็นความตื่นตาตื่นใจกับการแสดงในชุดที่เราจะเริ่มการแสดงในชุดถัดไปนั่นเองโอ้โหเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมีชุดการแสดงที่
ค่ะ
ล้ำค่ามากที่สุด
ใช่ค่ะก่อนอื่นต้องขอกราบคำว่าสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่ในส่วนของเวทีการแสดงแสงสีเสียง
ร่องรอยในอดีต เรื่องราวทางประวัติศาสตร์
โอ้โหขอเสียงตบมือให้กับบรรยากาศของการจุดพลุต้อนรับบรรยากาศเหมือนมาก
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าพิธีเปิดของเราเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านประธานในพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมด้วยกับแขกผู้มีเกียรติที่มาเที่ยวงานค่ะดิฉันทวันรัตน์เจริญจากประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีรับหน้าที่เป็นพิธีกรฝ่ายหญิงค่ะ
เรียบร้อยนะครับ และผมณรงค์ศักดิ์ศรีสมครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook Live ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีด้วยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวปีนี้นะคะทางจังหวัดสระบุรีของเราค่ะได้จัดอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่เราห่างหายกันไปเกือบ2 ปีนะคะ
2 ปี
ใช่ค่ะคุณต้นคะ
นะครับ2 ปีกว่าๆเนื่องด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดนะครับ
ใช่ค่ะ